มาพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งนะคะว่า สั่งของมาจากบ้านเฮานะคะร้านไทยเนี่ยแหละค่ะเพิ่นจัด สิเบิ่งผักกาด ผักกาดหินพี่น้อง บ่คะ ผักกาดหิน กินฮอดบ้านหลาย จะสิเบิ่งมีหยังแน่นะคะ ผักกาดหิน พี่น้องมีปลาส้มด้วยนะคะอันนี้เป็นปลาส้มนะคะเป็นปลาสวายปลาส้มแบบทอดแล้วนะคะผู้ว่าเอาแบบทอดแล้วมา สั่งมาจากบ้านเรานะคะ ขนมจีนสด พูดนะพี่น้องมีฮอดขนมจีนสดนะคะ มาจากบ้านเราสงสัยลงเครื่องเรามาเลย มีหยังแน่อีก จะเบิ่ง มี ผักชะอมเนาะ พี่น้องผักแพ้วผักแพ้ว เห็นบ่คะนี่ผักแพ้วนะคะ อืมผักแพ้ว แต่นี่อันนี้ เบิ่งเด้อ พี่น้องจ้า ผัก ไก่แย่งนะคะนี่ผักไก่แย่งบ้านเฮา แล้วก็นี่ค่ะ ลงเครื่องมาใหม่ๆเลย ผักกระเดาพี่น้องเห็นบ่คะนี่ผักสะเดานะคะ ผักสะเดาสองห่อนะคะปุ่น ผักกระเดาผักแพ้วผักชะอม ซื้อนะคะสั่งเพิ่นมา เพิ่นมาส่งฮอดบ้านนะคะโควิดเนาะ ผักชะอม นี่ ผัก แป้น นะคะ ผักแป้นเราเรียกอย่างหนึ่ง โอ้ค่อยลืมภาษา พี่น้องก็ลืมภาษา ไทยเพิ่นเป็นหยังก็ เอาผักแป้นก็แล้วกัน ง่ายๆ ผักชีใบเลื่อยนะคะปุ่น ผักโคมเปบ้านเฮาน่ะผักชีเปนะคะ แล้วก็มี บักเขือ แต่นี่นี่บักเขือนะคะพี่น้อง พวกก็ซื้อมานะคะ เพิ่นมาส่งฮอดบ้าน เพกระชายสามแพ็คนะคะ กระชายสามแพ็ค ซื้อมา แล้วก็มี พริก พริกแห้งนะคะเอาแบบทีเดียวเลย พริกแห้งมาจากบ้านเรา นี่ค่ะพริกแห้ง ห่อใหญ่เลยนะคะใส่ได้โดนเลย เอาให้คุ้มเลยนะคะ แล้วยังมี ยังนอน ก๋วยจั๊บเส้นสดโอ้ยว่าแต่มันสิ เส้นแห้งเส้นสดตัวนี้พี่น้อง พริก ป่นไร่จากไร่ยังไร่ทิพย์บ่ พริกป่นนะคะเพราะว่าอยู่นี่มันอยู่แฟลตมัน มันบ่ได้นะคะอยู่แฟลตก็เลยว่าบ่ได้ก็เลยเอาอันนี้ล่ะ น้ำแดงนะคะน้ำแดงก็มีแล้วก็มี ตีนไก่พูดแล้ว ลูกชิ้นโกเด้ง แล้วก็มี โอ้ลูกชิ้นโกเด้ง สองถุงนะคะ ซื้อโกเด้งมาสองถุงพี่น้อง อืม มีลูกชิ้นโกเด้งมานะคะตีนไก่ แล้วก็มีอย่างนี้เนาะนี่ สั่ง อ๋อลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาดิพี่น้องลูกชิ้นปลา แล้วก็มีน้ำแดงแล้วก็มีเส้น ขนมจีนนะคะพี่น้องจ๋าเส้นขนมจีนของเวียดนามนะคะ เส้นขนมจีน นี่นะคะโอ้ อุ้ยมักหลายก๋วยจั๊บเส้นสดนะคะ พี่น้อง ได้ สั่งมากก็ถือว่า หลายอยู่เลยเนี่ยเอา เต็มลังนะคะเป็นขนมจีนเส้นสดพี่น้อง นี่ผักกระเดานะคะ แค่นี้นะคะพี่น้องจ๋าหยุดมองได้เนาะหยุดมองผักกระเดานี่เนาะค่ะโอ้ หยุดมองผักกระแยงนะคะ สวัสดีค่ะ